ติดตามประเด็นนะครับเรื่องของที่มีนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงไปแจ้งความว่าถูก
ครับ
ล่อลวงไปข่มขืน
ฮะ
ที่แถวแถว ตลิ่งชันนะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้เราก็ได้รายงานความคืบหน้าไปว่าได้มีการออกหมายจับวันนี้สุดท้ายฮะตำรวจก็ไปตามตัวนะครับผู้ต้องหาตามหมายจับก็คือนายเอกบุรุษฤทธิ์รักขพันธ์นะได้แล้วก็วันนี้ก็นำตัวนะฮะไปติดตามความคืบหน้าแล้วก็ไปตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดนะครับความคืบหน้ากรณีที่นักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียฮะแจ้งความว่าถูกข่มขืนที่อาคารร้างในซอยบรมราชชนนี สี่สิบสาม นะครับแถวตลิ่งชันคือโดยให้การในตอนแรกบอกว่า คนที่ข่มขืนเนี่ยเป็นโชเฟอร์รถตุ๊กๆแต่เมื่อตรวจสอบกับกล้องวงจรปิดเนี่ยปรากฏว่าเป็นคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างฮะแล้วก็นำไปสู่การออกหมายจับนายเอกบุรุษฤทธิ์รักขพันธ์ล่าสุดนะครับทางตำรวจกองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ไปควบคุมตัวนายเอกบุรุษได้ครับภายหลังจากชุดสืบสวนเนี่ยไปติดตามตัวแล้วก็กดดันนะฮะสุดท้ายไปจับได้ที่จังหวัดสกลนคร
ครับ
ซึ่งทาง ตำรวจจากกองบังคับการสืบสวนนะฮะก็ได้ไปคุมตัวนายเอกบุรุษได้บ้านพักหลังหนึ่งในอำเภอสว่างแดนดินนะฮะแล้วก็นำตัวกลับมากรุงเทพเพื่อทำการสอบสวนเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวจะประสานผู้เสียหายก็คือนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียนะครับมาชี้จุดเกิดเหตุมาชี้ตัวด้วย
ครับ ครับ
เบื้องต้นนะครับนายเอกบุรุษเนี่ยบอกว่า ก็เป็นบุคคลตามหมายจับจริงแต่ยืนยันว่าเขาไม่ได้ข่มขืนฮะเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ยินยอมขึ้นรถมาด้วยตัวเองซึ่งปกติ
อ๋อฮะ
นายเอกบุรุษบอกว่าก็จะชอบขี่รถจักรยานยนต์ในช่วงค่ำคืนไปแถวข้าวสาร
เพราะเธอบอกว่า เธอถูก
อ๋อฮะ
ไปพูดคุยนักท่องเที่ยวเพื่อหานักท่องเที่ยวที่เป็นผู้หญิงมาหลับนอนด้วย
ข่มขืน
อ๋อคืออาศัยคารมเป็นต่อนะครับขับไปแถวข้าวสารแล้วเจอนักท่องเที่ยวมึนเมาก็ไปเกี้ยวพาราสีบ่อยครั้งด้วยนะครับที่พานักท่องเที่ยวสาวต่างชาติจากบริเวณนั้นไปมีความสัมพันธ์กันนายเอกบุรุษบอกว่าตอนเช้ากลับมาบ้านก็ไปพูดคุยกับผู้เสียหายไปส่งที่พักทุกอย่างก็ดูปกติดีจนเรื่องผ่านไป สองสาม วันเป็นข่าวครึกโครมตกใจครับเลยถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้ในที่สุดยืนยันไม่ได้ข่มขืนเป็นความยินยอมซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมาร่วมแถลงข่าวด้วยบอกว่าผู้ต้องหาสารภาพให้การว่าแหม่มสาวออสเตรเลียคนนี้มึนเมาขณะที่เจอกันนะครับแล้วก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาด้วยกันแล้วขณะเดียวกันนะครับ อ้างพาดพิงว่าตัวสาวออสเตรเลียเนี่ยก็พูดจาชักชวนด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ต้องฟังกันแยกๆระหว่างส่วนที่เป็นนักท่องเที่ยวกับคำให้การของนายคนนี้นะครับท้ายที่สุดก็เลยพากันไปเข้าตึกร้างแล้วก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นครับ
อ่ะก็เดี๋ยวเรื่องนี้ว่ากันตามกฎหมายครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็ยังให้การไม่ตรงกันมากนักนะครับ